สวัสดีค่ะพวกเราค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จะมารีวิวเสื้อพลีทตานานา หลายคนอาจจะเคยใส่หลายคนอาจจะไม่เคยใส่หลายคนอาจจะกำลังไม่แน่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วฉันจะสอยมันอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำไมต้องใส่ผ้าพลีทด้วย โค้ชมี ประมาณ 3,000 ข้อจะเล่าให้ฟังว่าผ้าพลีทมันดียังไง ข้อหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยใส่ผ้าพลีทเนี่ยนะคิดว่าพลีทอาจจะดูแลนู่นนี่นั่นยากปรากฏว่าไม่ใช่เลยพวกเรา ผ้าพลีทเนี่ยง่ายมากนะซักแบบซักธรรมดามากตากผึ่งเก็บพับเรียบร้อยไม่ต้องรีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำหนักเบางั้นเวลาเราใส่ผ้าพลีทเนี่ยยิ่งใครเดินทางต่างประเทศก็บอกจะชอบมันเพราะว่าน้ำหนักมันเบาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ผ้าพลีทเนี่ยนะไม่ว่าจะแต่งเป็นทางการก็ได้แต่งแบบลำลองก็ได้สุดแท้แต่เราจะไปสรรเลยนะแล้วสำคัญเนี่ยนะผ้าพลีทส่วนมากก็จะทำสีแบบเนี่ยสีสดสีแดงสีชมพูสีม่วงช็อกกิ้งพิงอะไรต่ออะไรสวยสวยงามเลิศอะไรอย่างงี้นะคะผ้าพลีทเนี่ยเวลาใส่แล้วเนี่ยดูแพงมันดูสมมติว่าราคาเท่าๆกันเนี่ยนะเวลาเราไปซื้อแต่ว่าเรามีเสื้อตัวหนึ่งกับผ้าพลีทแล้วก็มาเทียบกันอะไรเงี้ย เสื้อที่เป็นผ้าพลีทจะดูมีราคากว่าโดยที่ไม่ได้สนใจว่าซื้อมาเท่าไหร่นะ แล้วผ้าพลีทเนี่ยโดยสนนวัยประมาณสัก30ปลาย40 50 60เนี่ยผ้าพลีทเขาบอกว่าดีงามมากเพราะมันดูภูมิฐานค่ะคลิปนี้ก็อยากจะพูดแต่เสื้ออย่างเดียวก่อนนะก็โค้ชก็มาลองถ่ายแฟชั่นให้พวกเราดูสีตามวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะเห็นว่าโอ้โหแฟชั่นของผ้าพลีทเนี่ยมันสนุกอะแล้วเวลาเราใส่เนี่ยนะคือต้องบอกว่าเสื้อของทรงพลีทอันนี้เนี่ยนะโค้ชก็ต้องบอกว่า ลองซื้อลองอะไรหลายอย่างมากโค้ชมาจบที่ทรงนี้โค้ชว่ากำลังดีหลายคนบอกว่าโค้ชคะคอมันจะติดทำให้คอสั้นไหมปรากฏว่าไม่เพราะว่ามันแนบอย่างนี้ไงเรามันแนบฟรึดลงมาก็ทำให้ดูแบบละหงอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้นแขนโค้ชก็ไม่ใช่คนแขนเล็กนะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ทรงพวกเราดูมาทรงมันก็จะเป็นแบบว่าเพราะว่ามันมีผ้าพลีทมันเป็นผ้าที่มันมีเอาผ้ามาอัดกันใช่ไหมมันก็จะมีพื้นที่นั้นมันก็จะยืดได้นิดหน่อยงั้นทรงก็สุดแท้แต่จะใส่เป็นพอดีก็ได้จะใส่กระชับเอวก็ได้สุดแท้แต่เราดีเลิศทั้งนั้นเลย ผ้าพลีทเนี่ยใส่ได้หลายลุคมากพวกเราถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้แต่งลุคแบบดูแพงนะก็ไปใส่กับ กางเกงที่เป็นกางเกงพลีทพอมันดูเป็นเซ็ตปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูแพง ถ้าใครที่อยากจะให้ดูภูมิฐานนะอย่างเสื้อพลีทเนี่ยเราไปใส่กับพวกกางเกงสแล็กก็ได้กระโปรงก็ได้หรือไปใส่กับสูทเป็นแบบตัวในแล้วก็เอาสูททับก็ได้เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเซตแรกเป็นน้ำจิ้มนะแต่ใครที่ยังไม่เคยลองก็บอกเลยว่าลองแล้วจะกรี๊ดกับเสื้อพลีท สพรีทมากเลยนะคะ ไปลองดูนะคะ ใครที่สนใจลองเขียนมาคุยกับโค้ชได้นะ โค้ชจะบอกว่าเจ้าแม่พลีทและตอนนี้นะ ก็มีแหล่งให้สอยนะ ราคาดีแล้วโค้ชจะช่วยเลือกสีให้ด้วยนะคะ เขียนมาคุยกับโค้ชได้ตามนี้ตัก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 นะ แล้วเจอกับ EP ของเสื้อพลีทได้ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปละค่ะ ขอให้ได้เสื้อพลีทสวยๆกันนะคะ บ๊ายบาย
Stop!